สวัสดีค่ะ ช่องเลขหวยไทยลาวนะคะ วันนี้เป็นแนวทางของ 2 ตัวบนนะคะ ประจำงวดของวันที่ 7 มกราคม 2564 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ 2 ตัวบนชุดนี้เราลงให้เมื่องวดที่แล้ว มีเกือบตรงเลยนะคะ เราคำนวณได้เลข 84 นะคะเราคำนวณได้เลข 74 47 แต่ผลนะคะออกมาเป็น 84 นะเฉียดตัวเดียวเท่านั้นเองนะคะ เกือบได้ชุด 2 ตัวตรงอีก 1 ครั้งนะคะสำหรับสูตรที่ลงให้เมื่องวดที่แล้วนะคะสำหรับในรอบนี้ก็ขอแก้มือใหม่นะคะ ใครที่จะติดตามก็สามารถตามได้เลยนะคะ เพียงชุดเดียวเท่านั้นที่คำนวณเลขออกมาสำหรับแนวทางชุด 2 ตัวนะคะ ในรอบนี้ก็มีตัวเลขมาให้รับชมชุดเดียวนะคะ ย้อนหลังที่ 3 งวด เริ่มคำนวณนะคะวันที่ 24 ธันวาคมนะคะ โดยการใช้สูตรพันคูณด้วย2นะคะ บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย3นะคะ บวกด้วย 7 สูตรที่2นะคะ เป็นหลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน หลักหน่วยคูณด้วย2นะคะ แล้วก็บวกด้วย 6 คงที่นะคะ ก็จะเริ่มการคำนวณเลยนะคะ จากสูตรแรกเป็นหลักพันนะคะ ก็คือเลข2คูณกับ2ได้เท่ากับ4บวกด้วยหลัก10นะคะ เป็นเลข9บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ คูณกับ3 6 3ได้เท่ากับ18บวกกับ7คงที่4บวกกับ9ได้เท่ากับ13 3บวกกับ8ได้เท่ากับ11 11บวกกับ7ได้เท่ากับ18ตัวที่2ใช้หลักหมื่นนะคะ รอบนี้หลักหมื่นเป็นเลข0นะคะ บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย2 6 2ได้เท่ากับ12นะคะ บวกกับ6คงที่2บวก2ได้เท่ากับ4 4บวก6ได้เท่ากับ10ตัวแรกนะคะที่เราคำนวณได้เป็นเลข80วันที่28ธันวาคมนะคะ ออกมาเป็นเลข80นะคะ ในงวดแรกเราได้80ตัวตรงนะคะ งวดต่อไปเราใช้เลขหลักพันนะคะ3880หลักพันเป็นเลข3นะคะ3คูณ2ได้เท่ากับ6บวกด้วยหลัก10เป็นเลข8หลักหน่วยในรอบนี้นะคะเป็นเลข0คูณกับ3ได้เท่ากับ0บวกกับ7 6บวกกับ8นะคะได้เท่ากับ14นะคะ4บวกกับ7ได้เท่ากับ11สูตรที่2นะคะใช้หลักหมื่นเป็นเลข1บวกด้วยหลักพันนะคะเป็นเลข3หลักหน่วยรอบนี้เป็นเลข0นะคะคูณ2ได้เท่ากับ0แล้วก็บวกด้วย6 1บวก3ได้เท่ากับ4 4บวก6ได้เท่ากับ10รอบนี้ได้10นะคะแต่ว่าผลของวันที่30ออกมาเลข01รอบนี้ได้ตัวกลับนะคะงวดต่อไปของวันที่30สูตรใช้หลักพันนะคะเป็นเลข4คูณ2ได้เท่ากับ8หลัก10บวกด้วยหลัก10นะคะเป็นเลข0หลักหน่วยเป็นเลข1นะคะคูณกับ3ได้เท่ากับ3แล้วก็ปิดท้ายด้วย7คงที่8บวก3ได้เท่ากับ11 11บวกกับ7ได้เท่ากับ18สูตรที่2นะคะเป็นหลักหมื่นก็คือเลข2บวกด้วยหลักพันนะคะเป็นเลข4หลักหน่วยเป็นเลข1นะคะ1คูณ2ได้เท่ากับ2แล้วก็บวกด้วย6คงที่2บวก4ได้เท่ากับ6 6บวก2ได้เท่ากับ8นะคะ8บวกกับ6ได้เท่ากับ14ได้เป็นชุดตัวเลข84นะคะวันที่4มกราคมนะคะเพิ่มออกไปล่าสุดก็คือเลข84รอบนี้กำหนดไว้แล้วนะคะก็คือจะได้เป็นเลข84ตรงกับผลของวันที่4เลยงวดต่อไปนะคะวันที่4มกราหลักพันนะคะเป็นเลข7คูณ2ได้เท่ากับ14หลัก10นะคะเป็นเลข8หลักหน่วยนะคะคือ4คูณ3ได้เท่ากับ12แล้วก็บวกด้วย7คงที่4บวก8ได้เท่ากับ12นะคะ2บวก2ได้เท่ากับ4 4บวกกับ7ได้เท่ากับ11สูตรที่2นะคะหลักหมื่นเป็นเลข5หลักพันนะคะเป็นเลข7หลักหน่วยรอบนี้เป็นเลข4คูณ2ได้เท่ากับ8บวกด้วย6คงที่5บวก7ได้เท่ากับ12นะคะ2บวก8ได้เท่ากับ10 10บวก6ได้เป็นเลข16นะคะเราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยที่เป็นเลข6ดึงออกมานะคะสูตรนี้ได้เป็นเลข16ชุดเดียวแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะตัวกลับนะคะก็จะเป็นเลข61นะคะก็จะได้จากชุด2สูตรนี้นะคะได้เป็นเลขเอาตรงๆก็คือจะได้เลข2ตัวตรงนะคะถ้าเกิดได้ชุดตัวตรงชุดเดียวเลยก็คือเลข16ตัวกลับก็คือ61นะคะก็ได้สรุปตัวเลขของชุด2ตัวบนงวดนี้แล้วนะคะเป็นเลข1661สำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ